รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง Maybelline New York AJ DVD Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว นวัตกรรมความงาม และไลฟ์สไตล์สุดฮอตฮิตกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะไกด์หนุ่มสุดหล่ออย่างพี่โอลิเวอร์รอพาเราไปท่องเที่ยวอยู่แล้ว แต่จะเป็นที่ไหนและจะสวยงามน่าประทับใจขนาดไหนไปแซดกับเขากันได้เลยค่ะ
Z Travel
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ด้านหลังของผมครับ นั่นก็คือ ป้ายวัดพระนอนจักรีวรวิหาร สถานที่แห่งนี้ครับ มีพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสักการะวัดพระนอนกันตามมาเลยครับ การเดินทางไปท่องเที่ยวยังจังหวัดสิงห์บุรีครับให้คุณผู้ชมนั้นใช้ทางหลวงหมายเลข1หรือถนนพหลโยธินนั่นเอง แล้วแยกเข้าทางหลวงหมายเลข 32 ครับ หรือถนนสายเอเชีย ผ่านอำเภอบางปะอินครับ หรือจะวิ่งเข้าอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ครับ สามารถใช้ได้2เส้นทาง ผ่านจังหวัดอ่างทองวิ่งตรงไป ก็จะถึงจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองครับ และสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ครับ รับรองเลยครับว่าคุณผู้ชมนั้นจะต้องอิ่มบุญ และคุ้มอย่างแน่นอนครับ กับที่นี่ครับ วัดพระนอนจักรีวรวิหาร ส่วนในเรื่องของการเดินทางนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ วัดพระนอนนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลจักรีห่างจากตัวเมืองประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ วัดพระนอนจักรีวรวิหารครับแล้วบอกได้เลยว่าข้างใน จะมีพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี เราไปชมความงามข้างในกันดีกว่าครับ ภายในวิหารวัดพระนอนแห่งนี้นะครับยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ครับ ลักษณะแบบสุโขทัยที่มีความงดงามครับโดยพระพักตร์หันไปทางทิศเหนือส่วนพระเศียรนั้นหันไปทางทิศตะวันออกครับ และพระกรขวายื่นไปทางด้านหน้า นอกจากนี้ครับ ยังมีพระแก้วพระการซึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งศิลาลงลักปิดทอง ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวิหารด้วยครับ ส่วนด้านหน้าวิหารครับยังมีต้นสาระลังกาใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้สำคัญในพุทธประวัติให้ได้ชมอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับและสัมผัสได้เลยนั่นก็คือความอบอุ่นครับ ของชาวพุทธศาสนิกชนอย่างเรา เรามีโอกาสได้มากราบไหว้พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรีรวมถึงได้สักการะองค์พระพุทธรูปต่างๆที่ทางวัดได้จัดเตรียมเอาไว้ แน่นอนครับใครที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมหรือได้มาเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีต้องไม่พลาดที่จะมาไหว้องค์พระนอนณวัดพระนอนจักรีวรวิหารครับ และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดสิงห์บุรีครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่จังหวัดสิงห์บุรีนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธศาสนิกชนครับ มีโอกาสแล้วมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัว ในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆอีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดี อาทิตย์แบบนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross
ไปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามา Make Over ความสวยให้ตัวเองกันบ้างกับ Beauty Update สักครู่ค่ะ
ZTV Isuzu Insight น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
บนเส้นทาง 1,312 กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่อีซูซุเคยจัดมา รถ Isuzu D-Max ทั้ง 8 คันไปถึงจุดหมาย น้ำมัน 1 ถังยังเหลือ
เทคโนโลยี Isuzu Insight ใน All New Isuzu D-Max ช่วยให้ประหยัดน้ำมันตัวจริง
Isuzu Insight พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
ข้อจำกัด ทำให้ชีวิตหมดสนุก ทำให้เราไม่แตกต่าง ลบตัวตนเราหายไป
ได้เวลาปลดปล่อยตัวตน สู่อิสระของการขับขี่ Mazda กล้าที่จะต่าง Defy Convention.
หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ZTV สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ AJ DVD เครื่องเล่นคาราโอเกะ
ได้เวลามาอัปเดตนวัตกรรมความงามที่จะทำให้ทุกความสวยเป็นไปได้กับ Beauty Update กันแล้วนะคะ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไป Makeover กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update ค่ะ
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ Beauty Update ของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่องฝ้าค่ะ ต้องถามเมย์นิดนึงว่าเมย์เคยมีปัญหาเรื่องฝ้าไหมคะ
เอ๊ะเรื่องฝ้าบนใบหน้าเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ เมย์ว่านะอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ถึงวัยก็ได้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะคะ เพราะว่าแสงแดดก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดฝ้าได้ค่ะ เพราะว่ารังสีอัลตราไวโอเลตในแสงแดดนะคะ เป็นตัวกระตุ้นทำให้เจ้าเซลล์สร้างเม็ดสีทำงานมากขึ้นนะคะทำให้เราเกิดเจ้าจุดด่างดำนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลดำๆเนี่ยนะคะ ที่เราเรียกว่าฝ้าขึ้นบนใบหน้าของเราค่ะ
และบริเวณใบหน้าที่เกิดฝ้าได้ง่ายนะคะ ก็คือบริเวณที่สัมผัสโดนแสงแดดค่ะ เช่น บริเวณหน้าผาก โหนกแก้ม แล้วก็ปลายจมูก แล้วก็เหนือริมฝีปากค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีป้องกันฝ้าง่ายๆนะคะ นั่นก็คือการทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันนะคะ โดยควรมีค่า SPF อย่างน้อย 15 เท่า เพื่อป้องกันแสงแดดได้ตลอดทั้งวันค่ะ แต่ถ้าเราพยายามทุกทางแล้วนะคะ ฝ้าก็ยังมาเยือนเราอยู่ดี แบบนี้ต้อง makeover กันแล้วล่ะค่ะ
สำหรับผู้หญิงนะคะที่พบปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ฝ้าเนี่ยก็เกิดจากที่เราพบบ่อยๆเลยก็คือแสงแดดนะคะ ความร้อน เช่นบางคน ชอบอบซาวน่านะคะ โยคะร้อน หรือว่าทำกับข้าวร้อนๆเนี่ยก็สามารถกระตุ้นให้ฝ้าโตขึ้นได้นะคะแต่ก็เกิดจากอายุด้วยนะคะพออายุมากขึ้นเนี่ยผิวก็จะเป็นฝ้าได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็เกี่ยวกับพวกริ้วรอยต่างๆนะคะ ที่เกิดจากความเครียดนะคะ ความผิดปกติของเม็ดสีผิวนะคะ ก็ทำให้เกิดฝ้าได้เช่นกันนะคะ ตัว Melasma Therapy นะคะ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อรักษาฝ้าโดยตรงเลยนะคะ เป็นการผลักวิตามินสารอาหารที่ทำให้ลดจุดด่างดำนะคะ ผิวหน้าโดยรวมเนี่ยก็จะดูใสขึ้นนะคะ หากว่ามีรอยแผลเป็นสิวต่างๆนะคะ แผลเป็นจากอย่างอื่นนะคะ ที่เป็นรอยดำฝ้ากระเนี่ยก็จางลงได้อย่างชัดเจนนะคะ เป็นการผลักวิตามินได้เข้าลึกสู่ชั้นผิวนะคะ นอกจากนี้ก็จะยังมีการทำเลเซอร์บางชนิดสำหรับฝ้าที่เข้มเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าต้องการการดูแลมากๆนะคะ เป็นฝ้ามานานแล้วฝ้าหนาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ฝ้าเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดนะคะ แนะนำว่าให้มาพบแพทย์นะคะ ส่วนผลข้างเคียงเนี่ยหากว่าเรามีผดผื่นบนใบหน้าเยอะ หรือว่าสิวเยอะๆอยู่นะคะ แนะนำว่าจะต้องรักษา ผดผื่นนั้นให้หายก่อน หรือว่าทำให้สิวทุเลาลงก่อน ถึงจะทำทรีทเมนต์ตัวนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าอาจจะต้องมีการระคายเคืองกับผดผื่นทำให้หายช้าขึ้นได้ค่ะ
พบฝ้ากวนใจบนใบหน้า รีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดย นิติพลคลินิก
ช่วงหน้านะคะ เรื่องราวฮอตฮิตของ ZTV ยังมีมาฝากกันอีก อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
ชื่อเสียงการก่อถนนของ Isuzu เริ่มต้นที่การออกแบบ ฐานล้อและช่วงล้อกว้างกว่า ตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังคราวหน้า แหนบหลังยาว นุ่มนวลช่วงล่าง iGrip ทรงตัวกริบใน All New Isuzu D-Max เท่านั้น รับข้อเสนอสุดฮอตวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
กล้าที่จะยกระดับความสวยของคุณ สู่ระดับแคทวอล์กด้วย Maybelline New York กับ 6 ลุคส่งตรงจาก New York Fashion Week ร่วมกับ Makeup Artist ชื่อดัง ที่ Maybelline New York เท่านั้น คลิกดู How to Video ทั้ง 6 ลุคแล้วมา up ลุคกัน คลิกเลย
ทำไมนะ หลายคนต้องทนลำบาก แต่ยังคงมุ่งมั่น รอยยิ้มเหล่านี้คือคำตอบ ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
รับข้อเสนอสุดฮอตวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลพุพองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบเป็นหนอง ใช้เยนเตร็กซ์ครีม ประกอบด้วยตัวยา เยนต้าไมซินซัลเฟต เยนเตร็กซ์ครีม เจ้าของเดียวกับครีมโทนาฟ
ได้เวลามาพบกับไลฟ์สไตล์สุดฮอตสุดฮิตที่ ZTV นำมาแซ่ต่อกันแล้วกับช่วง Z Style วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซ่กันได้เลยค่ะ
Z Style กิจกรรมสำหรับคนวัยมันส์เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ โดยการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด กับเวทีค้นหาสุดยอดนักเต้น B-boy เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมชิงชัยในเวทีการแข่งขันระดับโลก กิจกรรมนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีในการสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะการเต้น B-boy หวันทักษะในการเต้น และหมั่นฝึกฝนที่สำคัญจะช่วยเติมเต็มรูปแบบการดำเนินชีวิตด้วยจังหวะที่ลงตัว พร้อมจะลุยสู่โลกกว้างอย่างสนุกสนานและท้าทายค่ะ ปิดท้ายความสนุกกับมินิคอนเสิร์ตจาก Tattoo Color กิจกรรมดีๆ ยังคงมีอีกอย่างแน่นอน ZTV ไม่พลาดนำมาแซดต่อค่ะ ได้เวลามาอัปเดตเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเราทุกคนกันแล้วค่ะ โดยครั้งนี้บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด จัดแถลงข่าวเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ร่วมสัมผัสกับเรื่องราวดีๆ และนวัตกรรมใหม่ๆก่อนใคร งานนี้ได้รับความสนใจจากแขกผู้มีเกียรติอย่างมากมายค่ะ นวัตกรรมเพื่อโลกขยับและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องเตรียมพร้อมรับมือ และเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อประโยชน์และคุ้มค่ากับเราที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก The Limited และสถานที่ถ่ายทำรายการ Millennium Auto Mini เอกมัย สวัสดีค่ะ